มาดูที่ราศีมังกรก่อน ว่าในรอบเดือนนี้ไพ่ไรซีจะเล่าเรื่องราวชื่อคนราศีมังกรไว้ว่าอย่างไรบ้างเดือนนี้คืออะไร15 มีนาถึง14 เมษายน 2563 นะจ๊ะอ่ะคนราศีมังกรครับคือคนที่มีวันเกิดในช่วงของราศีมังกรแล้วก็คนที่ มี การผูกลัคนาเวลาเกิดนะครับเป็นราศีมังกรให้ดูที่อันนี้เลยนะจ๊ะดูสิครับว่าคนราศีมังกรเดือนนี้คือ15 มีนาถึง14 เมษาเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้ยขอโทษครับ หนุ่มสาวชาวราศีมังกร มาดูกันว่างานเป็นยังไง งานครับเป็น The Chariot ต้องขยับขยื่นต้องควบคุม ในการที่จะเดินไปนะครับต้องพยายามควบคุมให้มันเดินไปให้มันไปได้คุณเป็นคนกลมบังเหียนครับคุณสามารถบังคับทิศทางในการกระทำต้องมีทั้งพละกำลังมีทั้งสติมีทั้งปัญญามีทั้งวิสัยทัศน์มีทั้งการมองเห็นนะครับมองไกลๆมองเห็นไกลๆว่าเป็นในรูปแบบไหนมองเห็นไกลๆว่าไปลักษณะอย่างไรนะครับคุณต้องใช้ความ ทะยานอย่างมากต้องใช้กำลังใจอย่างมากต้องใช้เรื่องราวอย่างมากในการที่จะผ่านไปประสบการณ์เป็นส่วนที่ช่วยคุณได้มากที่สุดช่วงเวลานี้อาจจะเหนื่อยนะครับไม่ได้เหนื่อยแรงเหนื่อยความคิดเหนื่อยหัวสมองนะครับเหนื่อยใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่สิ่งอย่างต้องทำอะไรต้องทำใจมันเข้มแข็งเขาบอกว่ามันต้องผ่านไปได้สิในเมื่อเริ่มออกเดินทางแล้วเดี๋ยวมาสุดท้ายมันก็จะถึงปลายทางและจุดมุ่งหมายนะครับแค่ขอให้ได้เริ่มออกเดินทางแล้วทุกอย่างก็จะไปถึงจุดมุ่งหมายได้อย่างที่คุณตั้งใจไว้คราวนี้มาดูเรื่อง ของ การเงินคนราศีมังกรคนราศีมังกรครับการเงินตกเป็น Five of Pentacles เดินทางเยอะครับเดินทางมากจัดการหลายๆอย่างมันต้องเอาทรัพย์สินออกมาใช้ครับแต่มาหาลืมดูพระคลังของตนเองว่าพระคลังของตนเองนั้น มันไม่มี มันพร่องมันไม่มีเหลือมันมีเหลือน้อยมันใช้จ่ายไปหมดแล้วมันทุกอย่างคือสุดท้ายคือไม่มี ใช้จ่ายอะไรไปหมดเรียบร้อยแล้วแล้วคุณต้องจ่ายเพื่อความจำเป็น คุณต้องทำเพื่อความจำเป็นคุณต้องทำเพื่อมันให้มันไปให้ได้ คุณต้องพยายามทำนี่คือสิ่งที่ คนราศีมังกร ต้องเจอ นั้นถามว่าเอาออกเดินทางโดยไม่มีเสบียงเอาต้องวางแผนดีๆสิจะใช้จ่ายยังไงในรอบเดือนนี้ค่าใช้จ่ายมีปัญหามีแต่ค่าใช้จ่ายจะจับการรับมือค่าใช้จ่ายเหล่านั้นอย่างไรเนี่ยคนราศีมังกรจะเจอปัญหาเรื่องการเงินลักษณะอย่างนี้เข้ามาในรอบเดือนนี้นะครับงั้นเราต้องจัดการดีๆดำเนินการดีๆใช้จ่ายดีๆและสิ่งต่างๆก็จะไปในทางที่ดีได้สำหรับคนราศีมังกรนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้คราวนี้มาดูความรักครับคนโสดราศีมังกรตกเป็น The Strength กับหัวช่วงเวลานี้นะครับใครเข้ามาก็ตามแม่มีเสน่ห์แต่เดี๋ยวจะดูรวมๆก็มีเสน่ห์นะครับแขนก็ใหญ่ขาก็ใหญ่หน้าก็คมจมูกก็โด่งเนาะเสียงก็ดังดูเป็นหญิงที่เข้มแข็งดูเป็นคนที่เข้มแข็งดูเป็นคนที่น่าจะ พึ่งพิงแต่จริงๆแล้วคุณอยากมีคนให้คุณพึ่งพิงไม่ใช่ใครมาพึ่งพิงคุณไม่ว่าคุณจะเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวแล้วช่วงเวลานี้ถ้าคนโสดนะช่วงนี้ถ้าใครพึ่งพิงฉันฉันยืนด้วยลำแข้งในตัวฉันเองได้ฉันหยิ่งทะนงเพราะฉันสามารถยืนด้วยขาตัวฉันเองได้ ฉันหยิ่งทะนงเพราะฉันสามารถยืนด้วยกำลังของตัวฉันเองได้นี่คือสิ่งที่ฉันหยิ่งทะนงงั้นคนราศีมังกรที่เป็นคนโสดนะครับคุณจงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นคนราศีมังกรในช่วงนี้คุณต้องใช้ความเข้มแข็งมีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาคุยครับแต่ถามว่าตัดสินใจนู้นอย่าเพิ่งดูคุยก่อนถามตัวเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ชอบก็คุยไปก่อนแต่ถามว่าดีไหมไม่ดี มีคนไหมคุณเลือกแรกมากมายไหมคุณต้องคัดทิ้งมีคุณอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณอยากมีความรักคุณก็ต้องหัดเปิดประตูถูกไหมเปิดประตูแล้วเนี่ยคนก็จะเข้ามาพูดคุยก็จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจมีคนให้เข้ามาใส่ใจแต่ถามการพูดคุยเนี่ยมันจะต้องจบรักเซ็กกับเป็นแฟนไหม เขี่ยซะเยอะ ตอบงี้ซะมากดีกว่า คุณเขี่ยซะเยอะปัญหาเข้ามาในเวลานี้บอกว่าคุณยังไม่พร้อม บอกคราวนี้มันมีเป้าหมายอยู่อ่ะ ก็เดินฉันไม่ไกลๆก่อนแล้วกันเดินกันฉันไม่ยาวๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันแปลเท่าไหร่ถ้ามาเร่งๆรีบๆไม่เอาฉันไม่เอาฉันไม่เดินฉันไม่สนใจ นี่คือสิ่งที่คุณคิดอยู่คราวนี้มาดู ความรักของคนโสดราศีไอ้คนมีคู่ราศีมังกรพอมีคู่ราศีมังกรครับช่วงเวลานี้มีการที่หึงหวงเพราะบางทีบางอย่างครับมันเกิดความไม่เข้าใจมันเกิดความ ไม่สบายใจมันเกิดความสื่อสารไม่สื่อสารผิดพลาด อึดอัดใจ สิ่งต่างบางทีอยากถามว่าทำอะไร บางทีอยากบอกแต่บอกไม่ได้เอามามึงอึ้งไอ้คนรักก็นั่งรอจะถามยังไงคุณแม่งก็ตอบไม่ได้ถูกปะ คุณแม่งก็พูดไม่ได้มันก็กลายเป็นอ้ำมึงอึ้งในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักของคุณในช่วงนี้มีระวังเรื่องการหึงหวงนะครับคุณให้เวลากับเพื่อนมากไปคุณให้เวลากับงานมากไปคุณให้เวลากับลูกน้องมากไปคุณให้เวลากับคนรอบข้างมากเกินไป ปัญหาความรักของคุณก็มี เรื่องราวของความรักของคุณก็จะมีปัญหา มันได้เกิดปัญหาที่เกิดความไม่ลงรอย กันเท่าไหร่นะอุ้ยขอประทานอภัยครับกล้องขยับอีกละ ไม่ลงรอยเท่าไหร่นะเขาบอกว่าคนราศีมังกรที่เป็นคนมีคู่ก็ระวังความไม่ลงรอยเหล่านี้ที่จะทำให้ปัญหาเกิดความลุกลาม ครั้งที่พูดแล้วคิดว่าเข้าใจไม่เข้าใจนะจ๊ะ คุณก็ต้องพูดใหม่ ถ้าคุณว่าเขาเข้าใจคุณไม่ใส่ใจเขาเขาจะไม่ใส่ใจคุณคุณก็จะคิดมากนั้นพูดต้องพูดซ้ำต้องมาอ่านอธิบายพยายามจะเล่าเขาอาจจะพูดว่าเขาไม่ใส่ใจแต่เขาอยากฟังคุณก็บอกเขาหน่อยว่าตอนนี้มันเป็นเพราะอะไรยังไงบางทีเขาก็ไปเห็นในภาพที่เห็นว่าเป็นยังไงเพื่อให้เขาระงับความไม่สบายใจลงก็ช่วยได้ ต้องบอกงี้คราวนี้เรามาดู จะทำแบบไหนจะทำพฤติกรรมอย่างไร เพื่อให้คนราศีมังกรผ่านพ้นในช่วงเดือนนี้คือ15มีนาจนถึง14เมษายนนี้ไปได้ด้วยดีทำไงครับไพ่แนะนำมาว่า The Tower อ่ะอุดรอยรั่วก่อน หลังคาเสียหายซ่อมแซมในสิ่งที่มันต้องเป็น จัดการในสิ่งที่ต้องเป็นอะไรที่ไม่ต้องทิ้งก็ต้องทิ้ง อะไรที่ไม่ดีก็ต้องเปลี่ยน อะไรที่ไม่ดีก็ต้องแก้ไขบอกคนนี้แต่เปลี่ยนเอาตามความจำเป็นอย่าเพิ่งโอบอุ้มใคร จัดการตามความจำเป็นดำเนินการตามสิ่งที่มันจำเป็นแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่สามารถช่วยให้คุณผ่านพ้นปัญหาในช่วงนี้ไปได้คราวนี้มาดูทำบุญอย่างไรเพื่อเสริมให้ชีวิตของคนราศีมังกร ดีมากขึ้น นะครับทำบุญอย่างไร ได้ไพ่มาเป็น Five of Cup ถ้าพูดอย่างนี้ Five of Cup มันคือการเหนื่อยใช่ไหมการเติมความเหนื่อยการให้กำลังใจคนการลูบโบกลูบบ่าตบไหล่ตบแขน การให้กำลังใจใช่ป่ะความเหนื่อยมันมีครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็จะช่วยให้ ชีวิตของคุณ มีสิ่งที่ดีมากขึ้นการให้คำปรึกษาการให้โอกาสถ้าบอกคำนี้นะมันเหนื่อยไหมทำงานนะบอกมันไล่มามันก็เหนื่อยการผนวกอะไรการที่มองไพ่มาว่าจะทำบุญสนับแบบไหนพวกไปเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาด แต่อย่างนี้ดีกว่าไม่ได้เป็นคนตัวนำแต่เป็นการเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดมันเป็นการเติมในสิ่งที่เขาไม่มี มันเป็นการเติมในสิ่งที่เขา ต้องการแต่ไม่ได้ ถ้าคุณมีคุณสามารถหาได้ก็ไปช่วยเติมเต็มในจุดตรงนั้นนะ เพื่อให้สิ่งที่ขาดมันสมบูรณ์มากขึ้น นะครับนี่คือการทำ กุศล เพื่อส่งเสริมให้ชีวิตของคน ราศีมังกร ดี มากขึ้นโอเคจบละราศีที่11ต่อมา